วันนี้ก็พาทุกคนมาดูเบื้องหลังนะครับผมที่ผมเอารถมา VS กับคนขี่สลิงนะครับผมกว่าจะหาได้นะครับผมรถเนี่ยยากมากต้องพากันตุยละก็ได้มาคนละคันนะครับน้องเอาสปอร์ตมาส่วนผมเอา3ล้อนะครับหวานเจี๊ยบเลย ครั้งแรกนะครับผมก็จะเป็นรถสปอร์ตเอ้ยไม่ใช่สิรถ3ล้อนะครับผมที่จะไปเอ้ยเดี๋ยวดูอะไรอุปสรรคมันเยอะจริงๆก็ต้องมีคนมาก็ต้องไปเคลียร์กันย่อกันก่อนโอ้โหแต่ตอนนี้เราจะทำคอนเทนต์เนี่ย ต้องรีบจบต้องรีบจบไล่บี้ไล่บทแล้วโอ้โหเรียบร้อยผม เสร็จไปก็รีบวิ่งไปทำกันต่อ <laughs> เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวมีตัวมาเพิ่มนะครับผมเพราะมันดาวไปเพื่อนมันต้องมาแน่นอนก็เลยต้องรีบบอกน้องนะครับผมว่าให้รีบขึ้นมาโอ้โหกว่าจะทำได้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นรอบแรกนะครับที่เอา3ล้อนะครับผมไปเลยครับผม VS กับคนขี่สลิงก็ผลออกมาน่าจะเป็นแบบนี้แหละครับผมแพ้ไป หลังจากที่ลงไปถึงแล้วก็ได้พากันนั่งสลิงขึ้นมาเหมือนเดิมครับผม เพื่อที่จะเอาสปอร์ตไป VS นะครับอันนี้ไม่รู้เรียกถูกไหมนะ <laughs> ซุปเปอร์คาร์สปอร์ตอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นรถหรูรอบนี้เร็วแน่นอน นี่โอ้ยแต่3ล้อเมืองไทยนี่เร็วเหมือนกันเนอะ และเรื่องไม่คาดฝันก็คือนี่แหละดู เรื่องไม่คาดฝันนี่มันประจำรถติด <laughs> ไปไม่ได้ โอ้รู้ไหมผมต้องทำไง คือผมคิดว่าน้องบอกว่าเราไปเอาเกมใหม่ดีกว่าผมคิดว่าผมคิดได้ว่าผมมีรถคันหนึ่งที่อยู่ด้านล่างผมก็ต้องรีบจำใจนะผมโอ้ยขี่สลิงลงไป เพื่อไปเอารถ3ล้อนะครับผมขึ้นมาเพื่อจะมาทำอะไร เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับทุกคน หลังจากถึง3ล้อเราก็ต้องใช้ความเร็วของ3ล้อทั้งหมดที่มีสวมร่างแบบคนขับเมืองไทยวิ่งสุดแรงโอ้ยบอกเลยเหยียบร้อยกว่าร้อยถึงไหมเนี่ย <laughs> รีบไปซนนะครับเพราะว่าต้องหาอะไรที่มัน แบบน่าจะเป็นรถนี่แหละมาซนกันเองก็จะได้ขยับของอีกคันหนึ่งได้นะครับผมผมก็ต้องกว่าจะคิด ก็กว่าจะถึง เราก็ซนโป้งโอ้โห ยกล้อหนักกว่าเดิม <laughs> หนักกว่าเดิมยังไม่พอซนไปอีกโอ้ย ไม่รู้ว่ามันติดหรือยังก็บอกน้องลองเช็คดูดิ น้องก็บอกเวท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 โอ้นอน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 ติดแล้วครับพี่เอาติดแล้วก็โอ้สวยดีครับ ลำนี้ผมก็จะต้องไปขึ้นรถต่อนะครับผมเพราะว่ามันเรียบร้อยแล้ว ลำนี้ก็ยังไงวะปกติเนี่ยการเอา VS กันผมเห็นของต่างชาติเขาต้องเข้าข้างในไงผมก็เลยโอ้โหไม่เอาแล้วกูไม่เข้าข้างในแล้วยังไงก็ไม่เข้าข้างในหรอกมาเอาตรงข้างนอกนี่แหละเอาข้างๆเหมือนเดิมนี่แหละเพราะว่าปกติเขาเข้าข้างในก็ ไปโอ้โหรอบนี้ก็ไปแล้วพุ่งปี๊ดเลยอันนี้ต่างฝ่ายต่างมีความเร็ว อันนี้เป็นการแข่งขันที่สูสีมากนะครับผมก็บอกเลยว่าสูสีจริงๆแล้วก็กินกันแค่เสี้ยววิโอ้โหอันนี้ผมว่ามันมีอะไรผิดพลาดนิดนึงผมก็อยากทำใหม่แต่มันมีคนไงเดี๋ยวผมก็ต้องรีบมาจึ๊บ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 คิวคนตรงนี้กันก่อนมี2ตัวซะด้วยประเด็นตัวเดียวไม่ใช่นะต้องรีบคิวคนตรงนี้ต้องรีบคิวแล้วก็ต้องรีบไปนะครับทุกคน เรามาดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่าก็2-2นะครับผมกดมาคู่ผมกับน้องเขากับใครไม่รู้เหมือนกันเอามีตัวผู้หญิงผมเลยบอกว่าน่าจะหวานเจี๊ยบแหละรอบนี้ยิงแม่งอัดเข้าไปเลยโอเคสวยครับผมน้องผมก็ต้องบอกว่ารีบน้องเอาให้อะไรไปเนี่ย น้องต้องรีบไอ้ ปั๊มยารีบไปกันเลย
ไปที่คลังแสง
หลังจากที่ผมทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะรีบขึ้นไปรถนะครับผมเอารถเพื่อไปทำอีกรอบนึงนะเพราะว่ามันต้องมีเอ้ยแต่ดูมีตัวมาอีกแล้วโอ้โหมาเติมจากไหนไม่รู้น้องผมโดนยิงเจ็บมากนะครับผมทุกคนโอ้โหแล้วมีข้างหน้าหลังด้วยน้องบอกแบบนั้นมาผมก็โอ้ไม่รู้จะทำยังไงต้องรีบเก็บมันก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้ของเราก็พร้อมเพียงมากถ้ามันมาปุ๊บเนี่ยผมว่าจะยิงเลยอันนี้ก็ความคิดของผมก็คือการดักที่จะรออยู่ตรงนี้เผื่อวิ่งเข้ามาชาร์จนะครับผมเพราะมันวิ่งออกไปด้านขวาผมก็ต้องดักอยู่ตรงนี้ถ้ามันมาปุ๊บเนี่ยโดนผมยิงแน่ แต่พอสักพักหนึ่งนะ ผมว่ามันน่าจะหนีน้องก็วิ่งไปชาร์จเลย เปิดปุ่มปุ๊บ เจอไหมเจอไหม ลุ้นกันอยู่ตอนนี้ ก็ไม่เจอผมก็เลยบอกว่าตัดสินใจบอกน้องว่าไป รีบวิ่งกลับขึ้นไปดีกว่าก่อนที่จะไม่มีเวลาทำคลิป ก็ต้องว่าผมต้องวิ่งไปเอารถส่วนน้องก็ดึงสลิงกันไปได้เลยครับผม แต่รถก็จะพังแล้วด้วยโอ้โหดูควันออก ผมก็บอกว่าเออน้องรีบวิ่งตามมาจะขึ้นรถหรือจะยังไง ขึ้นสลิงโน่นนี่เป็นไง เกือบได้2เทคแต่ขึ้นมาข้างบนนี่โอ้โห คือผมไปดูคลิปต่างชาติก่อนนะผมเวลาขึ้นมาข้างบนอะ ผมก็ ปึ๊บจอดรถไว้ ปั๊บ อ่ะโอ้ยนี่แข่งกันขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่น้องยังถึงกวนเฮ้ย ผมก็มานั่งดูคลิปต่างชาติแบบเก็บรายละเอียดปึ๊บนั่งลง ส่วนเรื่องหลังจากนั้นเหรอก็ไม่มีอะไรมากครับผมโดนขึ้นมาสาดแล้วก็ยิงตุยน้องก็สู้ไม่ไหวตุยตามไปนะครับผมก็จบคลิปด้วย EP นั้นเลยก็เกือบได้มีเทคที่2แล้วกว่าจะหามาได้ถ้าอยากให้มีเทคที่2ก็กดไลค์คลิปนี้แล้วกันเดี๋ยวกลับมาทำให้ดูหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นเบื้องหลังคลิปแรกนะกว่าจะทำได้แต่ละคลิปหนึ่งนะครับผมมันยุ่งยากมากนะครับทุกคนกว่าจะหานู่นหานี่หานั่นเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นเจอคนเขาไม่เข้าใจอีกอาจจะสร้างห้องก็ไม่มีบัตรอีกโอ้โห